ซี เค การช่างนะครับ วันนี้มีโอกาสรังสรรค์นะครับ ขาตั้งนะขาแขวนทีวีนะครับ ก็ทดลองลายด้วยนะครับ ซี เค การช่างก็เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคฟล่านะครับ ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่า เคฟล่ามีกี่สีกี่ลายนะครับ ที่เห็นนะครับเป็น ในส่วนของขวาแขวนนะครับทีวีนะครับ ติดฝาผนังนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวตั้งประจำนะครับ ติดกับเจ้ายักษ์แดงนะ Ford Ranger นะครับ ยักษ์ใหญ่ ซี เค การช่างนะครับ ติดทีวีด้วยนะครับไว้ร้องคาราโอเกะเปิดเพลงนะครับ ก็เคฟล่านะครับ มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับทำได้ทุกสีนะครับ อีกเครื่องนะครับนี่ครับ แขวนทีวีลักษณะนี้นะครับ ติดกับฝาผนังหรือว่าจุดยึดได้เลยนะครับ นะครับมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคฟล่าในส่วนของสีทองนะครับ แล้วก็ลูกเล่นสีต่างๆนะครับ ทำได้มากกว่า สิบสอง สีนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ รังสรรค์ ได้มากกว่า สิบสอง สีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างลายนะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวด้วยนะครับว่า ขาตั้งทีวีขาแขวนทีวีลักษณะนี้ก็ทำได้นะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ชิ้นส่วนแยกทำประมาณนี้นะครับ ก็เอามาประกบกันนะครับ กับขาทีวีก็ ดีไซน์ก็จะ ดูดูสวยหรูนะครับน่ามองน่าชมยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้านเคลือบเคฟล่านะครับ ตกแต่งเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ ถือโอกาสนำมาเป็นแนวทางนะครับว่า เผื่ออยากจะทำอะไรตรงไหนนะครับ ซี เค การช่างไม่ได้รับทำเฉพาะรถยนต์อย่างเดียวนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ รับทำหมดนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ